สวัสดีสมาชิกทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้แอดจะมาสอนหาเงินออนไลน์ สอนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้นะ วิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะ แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ วิธีการสมัครนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้ ช่องแรกนี้ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรา ตรงนี้ให้เราตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านแอดขอแนะนำให้ใส่ แปดถึงสิบ ตัวขึ้นไปนะ จากนั้นให้เรากดตรงนี้เพื่อรับรหัส โอ ที พี ที่ส่งมาในโทรศัพท์ของเรา แล้วก็นำตัวเลขตรงนั้นน่ะมาใส่ในช่องนี้ หลังจากที่ใส่ข้อมูลครบหมดทุกช่องแล้ว ก็ให้เรากดตรงนี้ได้เลย เพื่อเป็นการลงทะเบียน จากนั้นนะคะจะเด้งหน้าขึ้นมาให้เราตั้งชื่อยุทธของเรา แล้วก็ใส่อีเมล แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปให้ครบถ้วนนะคะ เว็บนี้เราสามารถที่จะเล่นผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้ หรือว่าจะดาวน์โหลดแอปก็ได้ หลังจากที่สมัครเข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ระบบหน้าตาของเว็บก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะคะ สมาชิกที่จะกดเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะคะ กดเข้ากลุ่มได้เลยเป็นกลุ่ม Open Chat นะ จะมีแอดมินอยู่ มาดูในส่วนของการทำงานนะ ก่อนอื่นเลย แอดจะพาไปดูแต่ละ วี ไอ พี นะคะ กดไปดูตรงนี้ แอดจะอธิบายเกี่ยวกับ วี ไอ พี ต่างๆ นะคะ แต่ละระดับ วี ไอ พี จะอยู่ที่นะคะ เงินลงทุนตรงนี้ เมื่อเราเติมเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราจะได้เป็น วี ไอ พี หนึ่งนะคะ ถ้าเราเติมยอดสะสมเข้ามาถึง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราก็จะได้ขึ้นเป็น วี ไอ พี สอง และถ้าเราเติมเงินสะสมเข้ามาถึง แปดพันหกร้อยหกสิบหก บาท เราก็จะได้ขึ้นเป็น วี ไอ พี สาม นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเรายอดสะสมถึง สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท เราก็จะได้เป็น วี ไอ พี สี่ นะคะ ถ้าเรามียอดสะสมเติมเข้ามา แปดหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท เราก็จะได้เป็น วี ไอ พี ห้าและถ้าเราเติมยอดสะสมเข้ามาทั้งหมด สองแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท เราก็จะได้เป็น วี ไอ พี หก นะ แต่ละ วี ไอ พี นะคะ ก็จะมียอดว่าเราต้องเติมเท่าไหร่ อ่า ถ้าเราไม่ดาวน์โหลดก็แอดออกไปนะคะ มาดูการทำรายได้นะคะ ถ้าเราเติมเงินเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราสามารถที่จะซื้อนะคะ ซื้อ ตรงนี้ได้เลยจะมีรายเดือนกับรายวัน นะคะ ส่วนรายเดือนนี้เมื่อครบหนึ่งเดือนเราถึงจะได้รับเงินปันผลแล้วก็สามารถถอนออกได้นะคะ รายเดือน ตรงนี้ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ระยะเวลา สามสิบ วัน รายได้รวมทั้งหมด สองพันยี่สิบห้า บาท นะคะ ต่อมา ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สัญญา สามสิบ วันเหมือนกัน เราจะได้รายได้ต่อวัน สามร้อยสี่สิบเจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ รายได้รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบแปด บาท อย่าลืมนะคะว่าครบหนึ่งเดือนเราถึงสามารถที่จะถอนได้ ถอนราย รายได้รายวันก็จริง แต่ว่าเมื่อครบสัญญาเราถึงจะสามารถถอน การลงทุนที่เราลงเป็นรายเดือนได้นะคะ การลงทุนรายเดือนนี้ วี ไอ พี ไหนก็ลงได้นะคะ นี่เห็นไหม เขาจะเขียนว่า ศูนย์ ศูนย์ ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องอัพเป็น วี ไอ พี เราก็สามารถที่จะกดซื้อโครงการเหล่านี้ได้นะ ต่อมานะคะ สำหรับ รายวัน รายวันตรงนี้นะคะ รายวันตรงนี้ก็จะมีแต่ละ วี ไอ พี ที่แอดเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ แอดบอกให้ให้รายละเอียดให้ฟังเมื่อกี้แต่ละ วี ไอ พี ก็คือถ้าเราเติมเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะคะ เราก็จะเป็น วี ไอ พี หนึ่ง ก็สามารถที่จะซื้อตรงนี้ได้นะคะ ซื้อได้ สัญญา ห้า วัน ห้า วันนี้รายได้ต่อวันเราก็จะได้วันละ เจ็ดสิบสอง บาท เมื่อครบ ห้า วันเงินลงทุนที่เราลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็จะได้ยอดรวมทั้งหมด สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ อันนี้สัญญา ห้า วัน สำหรับ วี ไอ พี หนึ่ง นะ วี ไอ พี สอง เรายังซื้อไม่ได้เพราะว่าเราเป็นแค่ วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง เราจะต้องเติม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ เราถึงจะเป็น วี ไอ พี สอง ได้ นะคะ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าเราจะลงรายเดือน นะคะ เราก็สามารถลงได้ทันที จะซื้อโครงการไหนก็ได้ราคาเท่าไหร่ลงได้เลย แต่ถ้าเราต้องการเป็นยอดปันผลรายวันออกมาอย่างนี้ เราต้องซื้อตาม วี ไอ พี ของเรานะ ถ้าเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็ได้เป็น วี ไอ พี หนึ่ง ก็มีสิทธิ์ได้ซื้อแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วนกิจกรรม กิจกรรมตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะคะ ในอนาคตก็จะมีมาแน่นอน ไปดูในส่วนการเชิญเพื่อนนะคะ ก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้เลย การเชิญเพื่อน การเชิญเพื่อนนะคะ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการเชิญเพื่อนนะคะ ระดับหนึ่งเราจะได้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับสอง สี่เปอร์เซ็นต์ และระดับสาม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง การเชิญเพื่อนก็ง่ายๆนะคะ เราก็สามารถที่จะ ก๊อปนะคะ ลิงก์คำเชิญของเราไปโพสต์ตามกลุ่ม ไลน์ ตามกลุ่ม Facebook ต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ เมื่อเพื่อนที่เราแนะนำและทำการเติมเงินเข้ามา เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนที่เราเติมเงินเข้ามาเล่นนั่นเอง ส่วนการเติมเงินก็ไม่ยุ่งยากเลย ก็ให้เรา ไปที่ ตรงบัญชีของเรานะ ก็กดคำว่าฝากเงิน ก็จะมีช่องให้เราใส่ หรือว่าจะเป็นช่องตามนี้ก็ได้แล้วแต่เรา แล้วกดเลือกไปเลยถ้าเราจะเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเราก็กดคำว่าฝากตรงนี้ ก็จะเด้งหน้าไปที่ คิว อาร์ Code ก็ให้เราสแกนจ่ายโดยการสแกน จ่าย คิว อาร์ Code นะคะ ยอดนี้เลย สแกนได้หนึ่งครั้งนะคะ ตรงนี้จะเป็นเวลานับถอยหลังหลังจากที่เรา เติมเรียบร้อยแล้วก็รอตรงนี้เด้งหน้าว่าเติมสำเร็จนะ ค่อยปิดหน้านี้ไป รอจนกว่าหน้านี้จะเด้งหน้าสำเร็จนะ มาดูในส่วนของการถอนเงิน เว็บนี้นะ เติมขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถอนขั้นต่ำ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ก่อนการเติมก็ให้เราไปใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะ ตรงนี้ผูกบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย อ่ะ ผูกไปเลย ตรงนี้นะคะ ถ้าเราใช้ธนาคารอะไรเราก็เลือกไปเลยนะคะ ก็จะมีทั้งกรุงไทยกรุงเทพนะคะ ก็เลือกได้เลย ตรงนี้ก็เป็นชื่อนามสกุลของเรา ตรงนี้เป็นเลขบัญชีธนาคาร หลังจากตั้งค่าบัญชีธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเรามียอดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เราก็สามารถที่จะกดถอนได้เลย นะคะ แล้วก็ ใส่ ใส่จำนวนเงินเข้าไป แอดจะถอน สองพัน บาท ตรงนี้จะเป็นรหัส รหัสธุรกรรมของเรา รหัสถอนเงินนั่นเอง ใส่ข้อมูลครบหมดแล้ว แล้วกดคำว่ายื่นการถอน <coughs> โอเค ส่งคำถอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรานะ โอเคนะคะ ระหว่างที่รอเงินเข้านะคะ เราไปดูห้อง ห้องโถงภารกิจตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าเราเชิญเพื่อน แล้วทำการ ซื้อนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์ ห้า คน เราก็จะได้ ยี่สิบ บาท ในส่วนตรงนี้จะเป็นคนละส่วนกับค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ถ้าเราเชิญเพื่อนนะคะ ครบ สิบ คน ซื้อผลิตภัณฑ์เราก็จะได้ ห้าสิบ บาท ถ้าครบ ห้าสิบ คนเราก็จะได้ สามร้อย บาทนะคะ ตรงนี้ เป็นห้องภารกิจนะคะ ที่เราทำสำเร็จเราก็จะได้รับตามเงื่อนไขนี้นะ ในส่วนตรงกระดานข้อความนี้นะคะ ตรงกระดานข้อความนี้ เมื่อเราถอนเงินเราสามารถที่จะมาโพสต์โชว์หลักฐานตอนนี้ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้รับโบนัสนะคะ ตรงนี้อย่าลืมนะ ถ้าใครถอนก็ มาโพสต์ตรงนี้ได้เลย นะคะ เราก็จะได้รับรางวัล เราสามารถที่จะดูประวัติการถอนของเราตรงนี้นะคะ ตรงที่คำว่าสกัดได้ กดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นภาษีนะ ภาษีการถอนหัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้แอดก็จะได้รับทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ยอดตรงนี้คือยอดเข้าบัญชี ตรงนี้รอขึ้นดำเนินการอยู่เขาตรวจสอบอยู่นะคะ โอเคนะคะ เงินที่แอดถอนนะคะ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะก็คือขึ้นชำระสำเร็จนะคะ ตรงนี้นะคะ เข้ามาแล้วนี่ไงคะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนั่นเอง ก็รอประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ ตามคิวที่เราถอนนั่นเอง บางคนก็บอกว่า สามสิบ นาทีเงินก็เข้าแล้วนะคะ โอเค เว็บนี้ถอนเงินได้จริงนะคะ ใครสนใจก็สมัครที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ